สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี ช่อง Marang Tangmo นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับแตงโมนะคะ แตงโมอยู่ที่ เพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แตงโมมีรถมารีวิวแบบสต็อกแบบแน่น ๆ แบบนี้เลยทุกคน จะไล่ไปทีละคันเลยนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจคันไหนนะคะ หรือใครที่กำลังมองหาที่จะอยากได้รถอยากออกรถเอาไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อแตงโมมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือว่าเข้ามาหาแตงโมได้ที่เสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ เข้ามาหากันได้เลยนะคะ ที่ เพชรยนต์นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ เป็นน้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย สีน้ำตาลเป็นสีหายากนะคะ ราคานะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ คันนี้เนาะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ บอกเลยนะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ ราคาถือว่า น่าจับจ้องมากเลยทุกคน ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อแตงโมเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะคะ เป็นสีหายากเลยนะคะ ทุกคนไม่ค่อยเข้ามาเนาะ เลขไมล์น้อยๆแบบใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ คือแบบสวยงามมากๆเลยทุกคน มาดูข้างในนะคะ ข้างในเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ทำให้เราดูใหม่ตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกคน อ่า เรามาดูคันต่อไป เรามาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ น้องเป็นสีเทาดำนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ทุกคน ดูนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ราคาก็โอ้โห ดีมากเลยทุกคน มาพร้อมล้อกระทะโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ใครที่ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ การันตีได้เลยและประกันได้เลยนะคะ เป็นรถ คัดเกรด เอ นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ หาเรามั่นใจได้เลย เรารับประกันการันตีให้เลย มีบริการหลังการขายนะคะ ออกรถกับเราไปในภายใน สามสิบ วันนะคะ รถเป็นอะไร ขับกลับมาได้เลยนะคะ ทุกคน แถมเรายังมี ใครที่ออกรถกับแตงโมนะคะ แตงโมฟรี อุบัติเหตุวันฉุกเฉินบนท้องถนนเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีเลยนะคะ ใครที่ออกรถกับแตงโม แตงโมแถมตรงนี้ให้ด้วยเลยนะคะ ใครที่สนใจคันไหนรุ่นอะไรนะคะ สามารถทักมาบอกกันได้นะคะ ปรึกษากันก่อนได้นะคะ แตงโมพร้อมให้รับฟังคำปรึกษาของทุกคนเลยนะคะ เรามาต่อกันคันต่อไปนะคะ คันต่อไปเป็น Toyota Yaris นะคะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน เลยนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยทุกคน เป็นน้องเป็นสีขาวมุกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกคนมาดูล้อนะคะล้อจะได้เป็นล้อแม็กทั้งสี่ด้านเลยนะคะ คลิปเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ ทุกคน นี่เลย เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในคันนี้เนาะ โอเค ไม่ได้ อ่ะเรามาดูด้านในกันนะคะทุกคน ด้านในจะเป็นเบาะหนัง เออเป็นเป็นไม่ใช่เบาะหนังทุกคนขออภัยค่ะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ สีดำก็มีลายทางแบบนี้เนาะทุกคนแบบสวยงามมากๆ ข้างในยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกคน ยาริคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคน ต่อมานะคะคันข้างๆกันเลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคา โอ้โห ราคาน่าจับจองมากเลยทุกคน ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เนาะ แบบสวยๆ งามๆ แบบนี้เลย สีขาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์แสนแปดนะคะ คันนี้นะคะ ใครที่สนใจ ใครที่กำลังมองหารถประหยัดเน้นไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ สามารถติดต่อแตงโมเข้ามาได้นะคะ วันนี้อาจจะรีวิวไม่หมดหรอกทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไม่หมด รถเราแบบคือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อมามาดูคันนี้กันบ้างนะคะ เป็น Honda City นะคะ คันนี้เนาะ Honda City สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะคะ บอกเลยเลขไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้นะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน เองทุกคน เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน คนขับนี่คือแบบคนเจ้าของคนเดิมคือแบบรักษาดีมากๆเลยนะคะ จะมาพร้อมล้อกระทะเดิมจากโรงงานแบบนี้เลย กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะ ข้างในจะเป็น อืม จะเป็นเบาะผ้าก็ไม่เชิงเบาะหนังก็ไม่เชิงทุกคน เป็นคล้ายๆผ้ากำมะหยี่เลยข้างในนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าแล้วกันอ่ะเบาะผ้าสีดำนะคะ สวยงามมากๆแบบนี้เลย ทุกคนเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดูใหม่มากๆเลย เลขไมล์แค่สี่แสนเลขไมล์แค่สี่หมื่นหกเองทุกคนคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นหกรับประกันการันตีได้เลยนะคะ ใครเอารถกับเพชรยนต์ไปนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลยแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะคะทุกคน ใครที่สนใจคันไหนกำลังมองหารถอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อแตงโมมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือเข้ามาหาแตงโมได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ เข้ามาหาเข้ามาชมกันได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ แตงโมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามแตงโมเป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ